ผู้ชมที่ครับวันนี้มา ร่วม ในงานเททองหล่อพระ พุทธมงคลรุ่งโรจน์ที่วัดดอนแรดนะครับ แล้วพอดีจะเอาบรรยากาศในงานนี้ไปฝากท่านที่เคารพนะครับ บรรยากาศช่วงแรกที่จะไปฝากท่านนี้จะเป็นบรรยากาศ ผู้ที่ใจบุญนะ <laughs> มาตั้งโรงทานกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ ท่านเห็นนั่นนะครับ มากมายเลยนะครับนะ แล้วจะเอาบรรยากาศของโรงทานว่าแต่ละโรงทานนั้นท่านมาจากไหน ท่านมาบริจาคทานอะไรนะครับ นี่เรียกว่าคนไทยใจบุญมากมายทีเดียวนะครับ ก็จะเอา ท่านที่เคารพไปชมบรรยากาศเกี่ยวกับโรงทานแต่ละแห่งครับผม อะไรไหมโรงทาน
เห็ดเข็มทอดค่ะ
เดี๋ยว
เอาบ่
โรงทานนี่อะไร ทานอะไร
เข็มทอดเข็ม
โอ้น่าอร่อยจัง
อร่อยมากเลย
น่าอร่อยเลย ขอให้ผู้ที่ทานอายุมั่นขวัญยืนและร่ำรวย
ค่ะ
<laughs> เป็นไอ้กุ้งทอดเหรอครับ
เห็ดเข็มทอง
โอ้เห็ดเข็มทองโอ้ผมตาลาย
ตาลาย
<laughs> วันนี้เยี่ยมโรงทานหน่อย
ได้ค่ะ
ลงโอ้นี่ของไทยวัสดุ
น้ำดื่มค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยไทยวัสดุเอาขอถ่ายภาพไทยวัสดุหน่อยสิ
ค่ะหนูออกมา
เออ
เอาในไทยพี่หา
เนี่ย
ในไทยพี่ในไทยหาอะไรกิน
นี่วิดีโอนะวิดีโอนะเดี๋ยวเอาไปลงคลิปให้ดู ไทยวัสดุสุดยอดเลยใจถึงใจถึงนำมาบริจาคทานร่วมกับงานวัดบ้านดอนแรดนะครับ โอ้ขอให้ไทยวัสดุรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ <laughs> อันนี้เป็นอะไรหน่อยเนาะอันนี้ทาน อันนี้ลงทานน้ำเหมือนกันของใครครับเนี่ย ของใคร เจ้าภาพไม่อยู่ <laughs> อันนี้โรงทานอะไรน้อยเนาะ
น้ำขนมค่ะ
โรงทานขนมมาจากไหนครับเนี่ยมาจากไหน
ร้านจงมีพาณิชย์ค่ะ
ร้านจง
มี
มีพาณิชย์อยู่ไหนครับ
ตลาดใหม่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมจะจับไม่ได้ ขอบคุณมาก ผมถือว่าผมรับนะผมคืนนะ
ค่ะคนเนี่ยค่ะสองคน
โอ้นี่เลยอันนี้พวกดาราเนี่ย
ดารา
ดารา
นักแสดง
ดาราครับดารา ครับครับอันนี้โรงทานที่ไหนเนาะครับเนี่ย
ก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บโอ้เจ้าของบ้านนี่วะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ อยู่ดีสบายอายุมั่นขวัญยืน <laughs> อันนี้เป็นโรงทานมาจากไหนครับ
บ้านสะเดา
บ้านสะเดาเอาอะไรมาทานครับ
ขนมจีน
โอ้ขนมจีนขนมจีนเขาบอกว่า ทานแล้วนี่ จิตใจจะผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นทีเดียว นะความรักความสามัคคีสุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับ อันนี้โรงทานมาจากไหนเอ่ย มาจากไหนครับ
เกิดจ้า
มาจากบ้านคำเกิดโอ้มาไกลเอาอะไรมาทานอ่ะ เอาข้าวจี่ เอาแตงโมโอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณขอบคุณครับ ภาชนะ พาโรงทานมาใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหโรงทานมาจากไหนน่ะ โรงทานมาจากไหน
บ้านยายติ๋วบ้านยายติ๋ว
บ้านยายติ๋วโอ้สุดยอดเลยบ้านยายติ๋ว เยี่ยมโรงทานนี่หน่อย โรงทานนี่มาจากไหนเนาะคือคุณหน้าเลยฮะ
คุณใช่ไหมคะเข้ามาข้างในคุณตาถ่ายหน่อย
คุณหน้า โอ้โห
นี่
เอาอะไร
มาบริการน้ำ
มาทาน
<laughs> ปะนะ
เอาน้ำเขาเรียกน้ำอะไร
น้ำพันค่ะน้ำพัน
น้ำพัน
เมื่อเช้านี้มีน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำ
เออ
อะไรลำไย
อ๋อ
หลายน้ำเลยค่ะแต่ว่าเอาน้ำมะตูมถวายพระ
อ๋อ
คุณเลิศหนึ่งเลย <laughs> อันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ
แสดงว่าอันนี้สุดท้ายแล้วเหรอ โอ้แสดงว่าใจบุญมากแล้วก็มีคน
มาตั้ง 3-4 น้ำเลยค่ะวันนี้เยอะเลย
สามสีน้ำ
จ้าจ้า
ทานไปหมดแล้ว
น้ำเปล่าด้วยน้ำเปล่าด้วยค่ะ
น้ำเปล่าด้วยโอ้โห
บริจาคน้ำ ทั้งเปล่าทั้งน้ำหวาน
บริจาคน้ำเนี่ยก็ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนใจบุญ
สาธุ
ใจบุญแล้วใจเย็นไม่พอนะครับมีความสุขตลอดชั่วนาตาปีครับ
สาธุไหมลูกสาธุ
เออ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับ
สมพรปากค่ะ ดื่มไม่หน่อยค่ะคุณลุง
ฮะดีไหมหน่อยเหรอขออนุญาตครับนี่โรงทานมาจากไหนเนาะโรงทานแม่
แก้วหนึ่งค่ะ
โรงทานแม่แอ๋ว
ยโสค่ะ
โอ้เป็นโรงทานห้างทองอุไรศิลป์ สระบุรีอิฐบล็อก แล้วก็เพื่อนครัว2510โอ้โหสุดยอดเลยขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านี่โรงทานมาจากไหนน่ะ
ไอ้ร้านข้าวปุ้นน้ำงวนแม่เครือค่ะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
มาจากสัญญาพ่อหลักเมืองโอ้โหเขาพูดมาทาน
ร้านดังเมืองยโสค่ะ
สุดยอดเลยเขาว่าทางข้าวปุ้นนี่จะเป็นคนใจบุญนะเนี่ย ใจบุญแล้วก็จะมีความรักความสามัคคีกันเหนียวแน่นตลอดชั่วนาตาปีเลย
ต่อคิวยาวเลยค่ะ
เออมีคิวยาวเลย
ร้าน ค่ะ
เออแสดงว่าข้าวปุ้นนี่อร่อยใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยมากเลย เอาโรงทานนี่มาจากไหนคุณ ชุติมาบุญทวีโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยเอาน้ำมาบริจาคทานขอให้ใจเย็นเหมือนน้ำนะครับให้ได้บุญเยอะๆ <laughs> อันนี้เป็นโรงทานอะไรน้อยเนาะ
โรงทานไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวทรงเครื่องทางนี้ต้องไปทางข้างหน้า
เหรอ อ๋อทางด้านนู้นนะครับ
ทางนี้หลังครัวหลังครัว
หลังครัว โอ้โห ทางนี้เป็นฝ่ายบริการใครเป็นเจ้าภาพครับเนี่ยครับ โรงครัวมาจากไหนครับ
อะไรนะคะ
เจ้าภาพมาจากไหนเจ้าภาพอ่ะ
เจ้าภาพอยู่บ้านน้ำแท่นี่แหละค่ะ
โอ้ต้นแห่โอ้ต้นแห่ใจบุญ
ตาลันค่ะ
ตั้งโรงทานโอ้โหสุดยอดเลยอาหารนี่สุดยอดเลยนะครับ ทานอาหารแบบนี้ใจบุญสุนทานขอให้ร่ำรวยๆนะครับ
สาธุค่ะ
<laughs> โรงทานนี้มาจากไหนเอ่ย มาจากไหนครับ ยโสนะครับโอ้โหเป็นอะไรทานเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวโอ้โหทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีความรักกันเหนียวแน่นนะครับเนี่ย ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ โอ้โรงทานนี่ทานอะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ทานส้มตำ
เฮาค่ะ ตำก๋วยเตี๋ยวค่ะ เดี๋ยวถึงจะมากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวคุณตา
เจ้าภาพมาจากไหนครับ
หน้าโกบนเฮาค่ะร้านเอกอนันต์อิเล็กทรอนิกส์
เอกอนันต์อิเล็กทรอนิกส์โอ้โหขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านนะครับ ครับขอบคุณครับ